หายนะของคนชอบจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิต หรือรูดมาแล้วจ่ายเงินได้ไม่ครบตามจำนวน มีอะไรกันบ้าง และวิธีการคิดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตคิดอย่างไร เราไปดูรายละเอียดในคลิปกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบัตรเครดิตนะคะ ก็เป็นไอเทมเด็ดสำหรับใครหลายๆคนเลยนะคะ ที่จะต้องมีติดกระเป๋ากันไว้นะคะ อาจจะเป็น1ใบ2ใบหรือว่า3ใบก็ตามนะคะ หรือว่าก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ว่าจะใช้บัตรเครดิตแบบไหนหรือว่าอย่างไรนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่จะใช้บัตรเครดิตนั่นก็คือ เวลาที่เรารูดซื้อของกันแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการจ่ายเงินตามจำนวนที่เรารูดซื้อของไปนะคะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์และก็จะได้ไม่เสียดอกเบี้ยให้กับบัตรเครดิตกันนะคะ แต่ใครหลายๆคนที่บางทีอาจจะมีการซื้อของไปแล้วหรือว่าซื้อสินค้าไปแล้ว แต่ณตอนที่ถึงเวลาหรือว่าถึงรอบบิลที่เราจะต้องจ่ายแล้วนั้น เรามีเงินไม่พอตามจำนวนที่เราจะต้องจ่ายนะคะ นั่นก็คือบางคนอาจจะรูดไปเกินที่เรามีกำลังจ่ายไหวในเดือนนั้นๆนั่นเองนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ได้เลยค่ะ ว่าคุณจะอาจจะทำให้คุณเป็นหนี้ระยะยาวกับบัตรเครดิตได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ยังไงจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายบัตรเครดิตกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือคนที่สามารถรูดและสามารถจ่ายได้เต็มจำนวนที่มีการรูดจ่ายนั่นเองค่ะ และจะต้องตรงต่อเวลาด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่พลาดไปแล้วสำหรับการรูดใช้จ่ายไปนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจ่ายเงินได้ตามจำนวนและตามเวลาที่บัตรเครดิตมีการกำหนดไว้นะคะ วันนี้เราลองมาดูกันค่ะว่าทางบัตรเครดิตมีการคิดดอกเบี้ยแบบใดกันบ้างนะคะ และถ้าเพื่อนๆรู้แล้วนะคะว่าเขาคิดดอกเบี้ยแบบไหนนะคะ จะทำให้ไม่กล้าที่จะใช้จ่ายบัตรเครดิตและจ่ายขั้นต่ำกันอีกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหารายละเอียดกันนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะสำหรับวิธีการคิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะคะ เขาจะเริ่มคิดดอกเบี้ยเราก็ต่อเมื่อเราชำระค่าสินค้าหรือว่าบริการไม่เต็มจำนวนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระด้วยขั้นต่ำ 5% 10% ตามที่บัตรเครดิตมีการกำหนด หรือการที่เราจ่ายเงินไม่ครบตามจำนวนที่เรามีการรูดซื้อไปไม่ว่าจะเป็นเพียง 50 สตางค์หรือว่า 1 บาทก็จะเกิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ และวิธีการคิดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนะคะ ก็จะมีด้วยกัน2รูปแบบนะคะ นั่นก็คือข้อที่1นะคะคิดจากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนับตั้งแต่วันที่เรามีการรูดซื้อสินค้าหรือว่าบริการนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่มีการสรุปค่าใช้จ่ายค่ะ แบบที่2นะคะคิดจากยอดคงค้างค่ะเริ่มนับตั้งแต่วันที่เรามีการชำระเงินขั้นต่ำไปจนถึงวันที่มีการสรุปยอดของเดือนถัดไปนั่นเองค่ะสมมุติอย่างเช่นนะคะเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะเรามีการรูดซื้อกระเป๋าไปนะคะเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะและวันที่25ตุลาคมจะมีการตัดรอบบิลใช่ไหมคะซึ่งจะทำให้เราจะต้องไปจ่ายเงินตามรอบบัตรเครดิตนั่นก็คือวันที่10พฤศจิกายนก็คือ10ของเดือนถัดไปของที่เรามีการรูดซื้อของไปนะคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีการคิดและพอวันที่10พฤศจิกายนใช่ไหมคะเรามีการไปจ่ายขั้นต่ำของบัตรเครดิต 10% ของ 10,000 บาทนั่นก็คือ 1,000 บาทนั่นเองค่ะณวันที่10พฤศจิกายนเราไปจ่ายขั้นต่ำที่ 1,000 บาท วิธีการคิดดอกเบี้ยบัตรเครดิตนะคะก็ทางธนาคารก็จะคิดตามรายละเอียดเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดที่หน้าจอไว้ให้ดูนะคะก็คือยอดทั้งหมด 10,000 บาทก็ธนาคารคิดดอกเบี้ยที่ 20% นะคะก็จะเป็นยอดทั้งหมด 10,000 บาทคูณ 20% คูณด้วย 25 วันยอดทั้งหมด 10,000 บาทนะคะคูณด้วย 20% คูณด้วย 25 วันแล้วก็นำมาหารด้วย 365 วันนั่นก็คือ 1 ปีนั่นเองนะคะก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 136 บาท.99 สตางค์นะคะ รวมถึงก็จะมียอดคงค้างอีก 9,000 บาทนะคะก็จะเป็น 9,000 คูณกับ 20% คูณ 16 วันแล้วก็หารด้วย 365 ก็จะเป็นเงินทั้งหมด 78 บาท 90 สตางค์นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะยอดเงินที่เราจะถูกเรียกเก็บจากการที่เรารูดซื้อสินค้าไปจำนวนเงิน 1 บาทนะคะนั่นก็คือ 9,000 บาทบวกด้วย 136 บาท.99 แล้วก็บวกด้วย 78 บาท 90 สตางค์นะคะก็จะเป็นยอดเงินทั้งหมด 9,215 บาท.1.89 สตางค์ค่ะและสมมุตินะคะต่อมาวันครบกำหนดที่ 10 ธันวาคมนะคะก็เราสามารถหาเงินได้จนไปจ่ายได้ครบตามจำนวนนะคะนั่นก็คือในรอบบิลของ วันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นยอดเงินที่ 9,215 บาท 89 สตางค์นะคะดังนั้นนะคะเงินที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือเงิน 9,000 บาทคูณด้วย 20% แล้วก็คูณด้วย 14 วันนะคะแล้วก็หารด้วย 365 วันค่ะก็จะเป็นเงินทั้งหมด 69 บาท 4 สตางค์นั่นเองค่ะสำหรับวิธีการคิดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนะคะก็คือเขาจะคิดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกบาททุกสตางค์กันเลยทีเดียวนะคะและถ้าเรายังคงจ่ายขั้นต่ำแบบนี้ไปนะคะในอนาคตที่เราเคยได้ยินคำว่าดอกเบี้ยทบต้นใช่ไหมคะแต่เราจะมองในมุมของเงินฝาก ในมุมของบัตรเครดิตก็เช่นกันนะคะ การคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น 20% นี่ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่เยอะมากเลยนะคะสำหรับบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเรารู้จักใช้แล้วก็สามารถจ่ายได้เต็มจำนวนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะคะ ก็คือตามไลฟ์สไตล์ที่เราเลือกบัตรเครดิตใช้กันนั่นเองค่ะ แต่สำหรับบางคนที่รูดไปแล้วไม่สามารถจ่ายได้เต็มจำนวนนะคะ ก็เรื่องของดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็เป็นเรื่องอะไรที่ น่ากลัวเลยนะคะ ยังไงก็สำหรับคนที่ยังอยากใช้บัตรเครดิตก็ต้องระวังที่จะต้องหาเงินจ่ายให้ครบตามจำนวนนะคะ แต่สำหรับคนที่คิดว่า อาจจะพลาดพลั้งหรือว่าเผลอไปใช้โดยที่ไม่สามารถหาเงินมาจ่ายได้ การไม่มีบัตรเครดิตไปเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันค่ะ ยังไงทุกการใช้จ่ายก็จะต้องระมัดระวังการใช้เงินด้วยเช่นกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครที่ดูคลิปแล้วสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเก่งสักแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้นำความรู้ความสามารถที่คุณมีไปลงมือทำคุณจะไม่มีวันเก่งขึ้นในเรื่องนั้นอย่างแน่นอน ในเรื่องของวินัยการเงินก็เช่นกันนะคะ ถ้าคุณลงมือทำบ่อยๆ ปฏิบัติบ่อยๆ คุณก็จะเก่งขึ้นในเรื่องนั้นอย่างแน่นอนค่ะ เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ